จนเปียกรองเท้า
เอาเลย
ก็มันมีร้านในนู้นตีใกล้ ใกล้ก๋วยจั๊บมาก็จะเอาไปซื้อไปใกล้ดีเอาได้หลายเลย
ไม่ต้องมีรถไม่ต้องอ่าเหี้ยตอนนี้ไง พี่ต้อง
อืมไม่เอา
ยังตาด้วยมึงด้วยเลย ให้ตัดยางเลยเนี่ยถึงอย่างป่ายางรอบนี้แล้วแล้ว
เราก็เกรงว่าเราเราสวยมันเรกกัน กลางคืนเราจะได้เห็นไฟอยู่ข้างบน
โซลาร์เซลล์นะ
โซลาร์เซลล์
เลี้ยงปลาดุกเหรอ
ซึ่งมันเลี้ยงปลาดุกไว้มันว่าถ้าใกล้ขึ้นไปตึงคือจับยางเลย ซึ่งเขาปลูกทุเรียนวันนี้ซึ่งมันสร้างอะไรได้ก็ถึงมันว่าตอนหน้าฟันมัน
อ๋อ
ตัวสุดท้ายตัวตาได้ด้วยมันต้นนักเรียน โอ้มันจำบ่อยเจ๊บ่อยนะ
ซื้อไหมอะคะ
เจอที่ไปเจ็บบ่อยไม่เจอเปลือเจอเบอร์มันเป็นเบิร์เลยเจอแบบโต๊ะกับไม่โต๊ะเลย
อ๋อ
อ่าอย่า รุ่นนี้ไม่เจอหละกันไม่รู้เลย เจอกันโต๊ะกับไม่โต๊ะเลย อืม วันนี้ไปว่าทิมบอเลย น่าจะ
เดี๋ยวแหมมีไอ้ตอนนั้นคนมาสวย
โอ้นี่ทำอย่างกรอบกลัวเลยไม่ต้องสวยไม่เหนื่อยเอง นุ่ยใจ กับบ้านปนี้เนี่ยย่ำเนี่ย
พอตั้มเลยมันเพลินนะ
รับการกันมีต้องเร่งกันหลังทีกันมีทำตามไอ้กินแบบโรยนี่มาตามคน
อืม
โอ้ไม่ตายอยู่
แกตองเชี่ยมือวันพูดแกตองเชี่ยคือด้วย ต้องปรากฏมันแล้วเนี่ยหนูเจ็บตะก้ามันเลย
นี่พอถึงว่า
ไปกับด้วยกัน ถ้อยคำน้ำใจ ถ้าหากวันนี้ เธอห่วงใยกัน
หน้าเข้าไปก็ได้
ช่วยทำให้ฉัน เลิกงมงายก็พอ
โอ้มันไม่อันดิ
ฉันให้มันเจ็บ ให้มันฟื้นคืนสติเสียที แล้วไปอยู่กับเขา ก็ตบหน้าฉันให้มัน
โอ้ถูกกันเนาะ
ไว้เลี้ยงกุ้งสีหัวพลังเนี่ย
เลี้ยงกุ้งก็น้องกุ้งอะไรน้องเลี้ยงได้
กลางกลาง
อ๋อก็เลี้ยงเหมือนกันเนาะ
ใจว่า โรนี่ใช่
ตบหน้าฉันให้มันตื่นตบหน้าฉันให้มันตื่นเสียที
อ่าอบรอยยีเบ็ดตัวของนี่ ซึ่งตัวนู้นต้องรอย อยากไม่เลี้ยงยากอันนี้นะแต่ว่าก็คือเราอยู่ตาดูแลตาลอดคือมันไม่อยากเบียนรู้ไปเรื่อยๆกับเคยเลย
อืม เออ
แต่ต้องไม่เมื่อเราไม่ได้ดูแลนะก็เลี้ยงยาก
ค่ะ
เพราะว่า